ค่ะ เจอกับช่อง Megarichy ค่ะ เราอยู่ในช่วงกิจกรรมต่างๆค่ะ เย้ วันนี้นะคะเมก้านะคะกับเพื่อนๆนะคะ จะไปประกวดเต้นค่ะที่แจ๊สเฮอร์เบิลศรีนครินทร์นะคะ ก็คือตอนแรกนะเขาอาจจะให้เมก้านะคะกับเพื่อนๆนะคะ ส่งคลิปไปก่อน พอผ่านแล้วซึ่งเมก้าก็ผ่านนะคะ ก็เข้ารอบ Audition ค่ะ ตอนนี้นะคะกำลังเดินทางไปที่แจ๊สเฮอร์เบิลศรีนครินทร์ค่ะ
เย้
นั้น
ชื่อทีมอะไรคะ
ชื่อทีมแบ็คไวค่ะ
อ่า
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่นั่นเลยนะคะค่ะเราก็อยู่ที่แจ๊สเฮอร์เบิลศรีนครินทร์แล้วค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะเมก้าก็ต้องจับฉลากก่อน เพื่อที่จะดูว่าเมก้านะคะ ได้เต้นอันดับที่เท่าไหร่ เมก้าได้เต้นเบอร์เจ็ดค่ะ เพื่อนได้เบอร์เจ็ด นี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครพร้อมที่จะรับชมแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ไลค์กดแชร์กด subscribe แต่ถ้าถ้าไม่พลาด ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ
ก็จะบอกว่าน่ารัก <laughs> โอเคอ่าขอชมก่อนเนาะอ่า รู้สึกว่าน้องค่อนข้าง lip sync ได้แทบทุกคนเลยเนาะแบบเวลาเราคือเห็นได้เลยว่าแบบเราฝึกร้องเรื่องการ lip sync มาค่อนข้างดีเนาะเรารู้เนื้อเนื้อเนื้อเพลงกันหมดเลย ทีนี้อ่า มาดูถึงเรื่อง performance กันดีกว่าเรื่องโชว์เนาะ เรื่องโชว์ อ่าจะมีติดแค่เรื่องของลายเวลาเราเต้นพยายามเช็คลายกันดีๆเวลาเราเต้นเนาะแบบดูในกระจกก็ได้ถ้าเราซ้อมด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับดูในกระจกว่าอ้าวตรงนี้ยกยังไง ใช้แขนองศาไหนจะได้เหมือนกันเนาะแล้วก็ มีของ eye contact นิดนึง เราจะค่อนข้างชอบ เนี่ยจะหลบสายตาบ่อย แต่ไม่เป็นไร ค่อยๆฝึกไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวมันจะดีขึ้นเนาะอันนี้ถือว่ามาถูกทางแล้ว แล้วก็ อืม คล้ายๆกันเอ่ออันนี้ของทุกวงด้วยนะครับ ของคนที่มาแข่งที่นี่เนาะ จะเป็นเรื่องของชุด เพราะเรายังอยู่ในการแข่งของ cover dance เพราะนั้นพยายามเลือกชุดที่ทำให้เราดูมีออร่าขึ้น เทียบเคียงจากของจริงมาก็ได้ แล้วมา adapt ให้มากขึ้นเนาะเพราะตอนนี้ชุดมันจะค่อนข้างแบบ ดูธรรมดาไปนิดนึงโอเคเนาะ สู้ๆครับ
ขอบคุณครูติมค่ะ แล้วก็ขอบคุณทีม Black White ด้วยค่ะ ได้ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดเนาะ ดังนั้นค่ะคิดว่ากำลังใจจากท่านคณะกรรมการขอ เราในวันนี้คงจะเป็นแรงเชียร์นะคะรวมไปถึงค่ะแรงจากคุณลูกค้าและครอบครัวคงส่งนะคะไปให้น้องๆค่ะได้รู้สึกฮึดสู้ในรอบ final ค่ะ เอาละค่ะ มองไปที่กล้องที่บริเวณด้านหน้าสื่อมวลชนเพียบเลยนะคะ ยิ้มตรงนี้เราจะทำการประกาศโดยที่ไม่ได้เรียงตามลำดับผลคะแนนนะคะ และทีมแรกค่ะ ได้แก่ทีมที่มีชื่อว่าทีม บุษบาค่ะ ทีมบุษบาเข้ารอบไปก่อนนะคะเราจะประกาศทั้งหมดหกทีมด้วยกันค่ะ ทีมต่อมานะคะได้แก่ทีม มีกรองรัวๆให้ด้วยเลยนะคะนั่นก็คือทีมแองเจิลค่ะ เป็นตามที่คาดหวังใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะ ทีมต่อไปได้แก่ทีม ที อาร์ เอส The Rising Sun ค่ะ ตอนนี้เรามาครึ่งทางแล้วนะคะ เหลืออีกสามทีมสุดท้าย ทีมต่อมาทีมที่สี่ค่ะ ได้แก่ทีม ตาตีตกต้นตาลค่ะ ต่อมานะคะ ลำดับที่ห้าของเราได้แก่ทีม โรซี่ค่ะ และตอนนี้เหลืออีกเพียงแค่สองทีมสุดท้ายนะคะ ทีมที่เราทำการเรียกชื่อมานั่นคือทีมที่ได้ผ่านเข้ารอบ final นะคะ ไปเจอกันวันที่ เจ็ด ธันวาคม และทีมสุดท้ายได้แก่ทีม ทีม Black White ค่ะ ดังนั้นนะคะทีมที่ไม่ได้ผ่านเข้ารอบนะคะนั่นก็คือ Seven Next นะคะอ่ะขอเสียงปรบมือให้กับผู้เข้าประกวดทุกท่านเลยค่ะ สำหรับในตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปร่วมกันนะคะสำหรับน้องๆค่ะที่ผ่านเข้ารอบนะคะ ที่จะไปเจอกัน final วันที่ เจ็ด ธันวาคมค่ะสำหรับเพลงค่ะ ในการเตรียมมาขอเป็นเพลงเกาหลีอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ กติกาของเราฟังให้ดีนะคะ mix เพลงได้แต่ขอเป็นเกาหลีอย่างเดียวเท่านั้น โดยเพลงค่ะมีความยาวทั้งหมด สิบ นาทีนะคะ สิบ นาทีวันที่ เจ็ด ธันวาคมเรามาเจอกันที่สาขาศรีนครินทร์นะคะ